บรรยากาศป่าเลยค่ะ หน้าสปริงค่ะ มื้อนี้เฮามาเก็บอันผักชีล้อมนะคะ สาวญ้อในต่างแดนพาหมู่มาเก็บผักชีล้อมจ้ะมื้อนี้ เบิ่งบรรยากาศเด้อค่ะเด้อ ชมบรรยากาศของป่าหญ้าหน้าสปริงค่ะ ใบไม้ทันละป่งพี่น้อง ว่าใบไม้ใบหญ้าทางล่างก็เริ่มขึ้นแล้ว เขียวๆ แล้ว ให้เบิ่งบรรยากาศค่ะ ยามเห็ดก็เห็ดหลายแท้ใดนี่พี่น้องเอ้ย ช่วงนี้ช่วงโควิดเนาะค่ะ เฮาบ่ได้เฮ็ดงานก็เลยมีโอกาสได้ออกมาพักผ่อน ถือว่าเป็นเวลาที่ดีค่ะ <laughs> โควิดมาก็ถือว่าเป็นเวลาที่ดี เฮาได้มีโอกาสพักค่ะ เฮาต้องมองในมุมบวกนะคะ โอกาสดีๆ มันบ่ได้มีบ่อยๆ พากันปั่นจักรยานมานะคะ มาเลาะเก็บผักนำค่ะ เลยเอาวิวบรรยากาศป่าให้เบิ่งค่ะ คราวนี้ก็จะเป็นใบบัวบกค่ะ ผักหนอกฝรั่งนะคะ ผักชีล้อม แต่ว่าขึ้นก็ทันละหลายค่ะ ยังบ่ทันละงามคัก ฝนยังบ่ทันละมาห้วยมัน อันเวลาใบไม้ป่งแล้วนี่สภาพบ่เป็นจั่งซี้เลยค่ะ เขียวเบิดแถวนี้ ฮกเลยแหละค่ะ กลายเป็นป่าทึบ กวางก็หลายหลาย บรรยากาศ อันนี้ข้างทางก็เป็นเนินเขาขึ้นไปด้วยค่ะ เขาสูงๆ ขึ้นไป สาวญ้อมากับหมู่ค่ะมื้อนี้ หญ้าอันนี้ก็คล้ายๆ หญ้าแฝด หญ้าคาบ้านเฮาเลยค่ะ เห็นบ่ ที่มันยกต่อเฟือก มันก็ยุบขึ้นไปคือจั่งยามแล้งบ้านเขาเนาะค่ะ มันก็ยุบไป ยามฝน ยามฝนมามันก็แตกออกใหม่ บ้านเขาบ่มียามฝน <laughs> ลืม บ้านเขามีแต่ยามหนาวยามร้อนค่ะ ฝนก็มีอันตกได้ซุยามค่ะ บ้านเขา แต่ว่าพอจะเข้าฤดูใบไม้ป่งนี่เขาก็มีฝนมาห้วยแหน่จักหน่อย เลยอยากเอาบรรยากาศมาให้เบิ่งจ้ะ สาวญ้อเป็นคนมักถ่ายรูป มักถ่ายวิดีโอ ก็เลยอยากเฮ็ดอัน YouTube ฝากช่องนำแหน่เด้อจ้า ช่องสาวญ้อในต่างแดน channel ก็จะเอาบรรยากาศเมืองต่างๆ ของฮังการีนะคะ สถานที่ที่แบบสาวญ้อไปนะคะ ก็จะเอามาให้เบิ่ง เป็นการดำรงชีวิตของสาวญ้ออยู่ในฮังการีเนี่ยค่ะ เป็นชีวิตประจำวัน ที่เฮ็ดคลิปให้เบิ่งเรื่อยๆ เด้อจ้า ฝากเป็นกำลังแรงใจให้สาวญ้อแหน่เด้อ หม่องนี้จะเป็นธารน้ำเด้อจ้ะ หม่องนี้จะเป็นธารน้ำไหลลงมาจากภูเขา เห็นบ่คะ ไหลลงสู่แม่น้ำดานูบพุ้นเลยเด้อค่ะนี่ อันนี้ก็เป็นคือกอหญ้าแฝก หญ้าคาบ้านเฮาค่ะ มันยาวสามารถเกี่ยวไปเอ็ดอันมุงหลังคา ไผ่หญ้าเอ็ดหลังคาคือบ้านเฮา แต่ว่าฟันเขาเจ้าบ่เอ็ดค่ะ ยามอันแล้ง เบิดยามหนาวมันก็สิแบบ ตอมันก็สิตายลงไปสิ พอฝนลงมาห้วยมันก็สิป่งขึ้นมาใหม่เขียวค่ะ เดี๋ยวบรรยากาศที่มันเป็นใบไม้ป่งเบิดแล้วสิมาเอาให้เบิ่งเทื่อหนึ่งเด้อค่ะ จะเอาคลิปมาให้เบิ่งเทื่อหนึ่ง หลังจากที่ใบไม้มันป่งแล้วนะจ๊ะ เบิ่งบรรยากาศไปเรื่อยๆเด้อค่ะเด้อ ชมป่าเมืองฮังการี สาวญ้อก็มีความภูมิใจได้ไปอยู่บ้านเพิ่นเนาะค่ะ ได้มีโอกาสได้ไปเห็นความแปลกแตกต่างจากบ้านเฮาเนาะค่ะ เพราะว่าจะเป็นผู้คนธรรมชาติ ทุกสิ่งทุกอย่างค่ะ ถือว่าเป็นโอกาสดีของเฮานะคะ ก็เลยอยากเอามาให้เบิ่งนำกันเนาะค่ะ ยามอันจักหน่อย มันฮ้อนอีกจักหน่อย เขาเจ้าก็สิมาย่างป่าค่ะ คนบ้านเขาเจ้าก็สิมาย่างเล่นแถวนี้ค่ะ น้ำไหล บรรยากาศมันเลยคือบ้านเฮานี่แหมพี่น้อง เบิ่งแล้วก็คึดฮอดบ้านเฮาเนาะ <laughs> ตอเฟืองอันนี้งามๆ มันตอเฟืองไหม กอหญ้า <laughs> เว้าผิด หญ้าแฝกหญ้าคาบ้านเขาอะค่ะ หญ้าแฝกหญ้าคาเมืองฮังการีเด้อจ้ะ สาวญ้อก็อาศัยอยู่นี่มา 5 ปีแล้วจ้ะ อาศัยอยู่เมืองฮังการีมา 5 ปีแล้ว มันจะเป็นลำธารไปเรื่อยๆเด้อจ้ะ พู้น จนสุดเขาพู้นแหละค่ะ ยามมาสิหัน เหลียวเห็นเบิดค่ะ ทะลุ แต่ว่าลามใบไม้ป่งนะคะ เหลียวบ่เห็นหยังเลยเด้อค่ะ สาวญ้อก็ยังบ่เห็นเป็นความเก่งในการอัดคลิปว่าใดนะคะ ภาพมันอาจจะแบบกระตุกกระติกมั่งเด้อค่ะ <laughs> ก็สิพยายามปรับปรุงและพัฒนามันไปเรื่อยๆเด้อค่ะ อันนี้น้ำ มันคือห้วยบ้านเฮานี่แหละพี่น้อง ห้วยน้อยๆ ไหลลงมาจากภูเขา ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้นำเด้อค่ะ ช่องสาวญ้อในต่างแดน channel เด้อจ้าเด้อ สาวญ้อขอจบวิดีโอคลิปนี้ส่ำนี้เด้อจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้หน่อยเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ